อย่ามาเบอร์สี่
อุ้ยอุ้ยใครยิงวะ
What?
ขวา
ที่ไหนอ่ะ
ขวาใช้เลยเนี่ยโอ้ย
เอ๊ะขวาอะไรวะ
ขวาขวาโอ้ขวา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 
อ๋อนี่โอ้ขวาอีกวะ เฮ้ย หลังตรงนี้ไม่ใช่
ใช่เหรอ
เพราะว่าหลังผมมาตัวนึง
บอดบอดบอด
บอลมีตัวนึง จุดต้นไม้อะทำไมนั่นตัวนึงนอนอยู่ ไม่มากอะ ลบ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 ไม่ลบเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเจ็บ เดี๋ยวปั๊มยากันใจเย็น ในเมืองว่ะ
ยังไม่เห็นตัวนึง
โอ้ย ทำมา number two. Wish.
เอ้ยขวาไม่ บ้านของน้ำตัวนั้น
เดี๋ยวเราชุบมูกัน
ไอ้เบอร์ตี
Nice, nice, nice. โอ้
มันก็โง่โง่แล้วเบอร์สี่ชั่วแน่ ประชาแล้วเนี่ย
ชาติไหน
สมอง
ชาติไหนชาติไหนหมดแล้วหมดแล้ว
บ้านขวาเนี่ยบ้านได้บ้านขวาตัวนึง ยิงโดนได้ไงวะน่ะ เฮีย มองโวยในผมได้เข้าบ้านไม่มีอยู่
ไอ้บ่มีบ่มีบ้านไหนวะบ้านไหนมาร์กดิ กดมาร์ก
ในบ้านไหนตัวนึง
นี่จะระเบิด
ใช่ ผมมียาขอยานะมียากองไว้ไหม ยามือ
ยามีกล้อง มี
จะเก็บไปกัน
มามีอยู่สองอันเลย บ้านนี่เหรอ พวกเนี่ยอาจ
ไม่ยอม
เอ้าว่ามันอยู่นี่
แต่ยายา
กูละงงไปหมดแล้วจะกดอันไหนเป็นอันไหน เอาเลยสิ
นี่แหงประเด็นนั้นน่ะ
เอามาดูเอามาดู
หลังยังไงตัวนึง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ความยากัน น็อกน็อกน็อกหลังน็อกหลังน็อก
นี่ไงนะเย้ ระเบิดมันติดมันอยู่อ่ะ
Number two.
บอกแล้ว
Ah, yeah.
เย้
ฟักเกอร์อีก
Bot. You know what?
เอ๊ะมันมียา มาและชาติตัวนี้
ด้านไหน
อาจจะตบมั่วตัวเบอร์สี่ไอ้ตัวเบอร์สามยี่ตัวเบอร์สามเสียงได้ยินเมื่อกี้ แม่นแม่นยี่ตัวเบอร์สาม มาแล้ว ตายแล้ว เนี่ย ไอ้โง่ วิ่งไปสู่ธรรมะซะเดี๋ยวไอ้เหี้ย เข้ามาเลย อ่ะหมดเตะโง่ เอาดิเนี่ย ไว้ ผมว่ามันจะตายไป
บ่ทัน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 เหี้ย เฮ้ย
อย่าวงแรงจัดเลย
เราเล่นตรงนี้นานเกิน เหี้ยเบอร์สามมันดาวฟัก
คนไทยเลยเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย เติมดอกปะเนี่ย เหี้ย
โอ้กูเบื่อแมปบ่โหลด
วนเติมมาแน่เลยผมเติมดอกเลยเนี่ย มีคนไทยเลยวะ คือบ่มีหยัง
ยังวะ
บ่มีเลยที่เขาลงคืออิหยัง
ของบ่ฟูอ่ะเกลือเกลือ ว่าเอโฟป่ะนะอัด เอโฟสองกระบอกนะ
โอเคผู้ของก็มาว่ะ
ฮะ ร้องเพลงดิ
งูลองเพลงกูพอเจ็ด อารมณ์ดีซะด้วย
อะไรมึง เป็นป่วยอะไรครับ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับโทษทีครับ สวัสดีครับพี่พี่อารมณ์ดีผมก็ ตกใจแล้ว แต่ที่ไหนจะร้องก็มองเสียงดีหน่อยแล้วพี่รู้สึกว่าเสียงพี่มัน เงียบไปหน่อยนึง
ต้องเทียนต้องเทียนต้องเทียน ติดเทียนครับ
ดีครับโทษที พี่ก็ต้องกินมะนาวเยอะๆดิ เสียงจะได้นุ่มๆพี่ คน เฮ้ย
ไงวะ
เดี๋ยวจะตีดู
มีเจ็บเจ็บไม่ตายวะ ทำไมเจอมันนอนถอยหลังวะ
ประมาณ3 ตัว
ไม่มีคนโดดร่มลงมาเมื่อกี้ ข้างบน ตรงหินมีคนลง โอ้ยเวนเอ้ยเชี่ยนอนอยู่
แดงไหม
ตรงที่ตายเมื่อกี้เลย เชี่ยตรงนี้มีคนอีกต่างหาก
ตายตายตาย ไปเลยไปเลยผมมอง ผมติดตีเลยเนาะ
ยาม
ครับ
อันตราย ขอบคุณครับ
เอาได้
ครับ
เด็กไปเลย ไอ้บอกไป
ไม่ต่างจากกูเลย
ผมว่าเสียงผมพ้องสุดแล้วนะพี่
เหมือนจะมีอีกนะ
มันมีสองตัวนะบ้านเขียวๆตรงเนี้ย
เอ๊ะ
ตัวหนึ่งครับ ผมเองผมเองผมไหวผมไหว ได้
ตามไหม อ้าว
ขับรถหนีไปแล้ว
ลงไม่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  เย็น
Awesome.
ต้องเห็นดิ
เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย
มันตายวะ
เอ้ย
มีคนมีคนมีคน
โอ้ยเฮียไม่ได้ทำไมวะน่ะ ผมได้นะพี่ไม่ใช่
มันควันอยู่ควันอยู่
เองนะ
ว้าเฮียมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ฝั่ง
ใช่ใช่มันอยู่ฝั่งแถวๆเขาเมื่อกี้ผมผ่าน
ใช่ใช่ใช่
เล่นสไนด์ด้วยชุบผมดิผมเดี๋ยวผมสวนเกาะสวนไปเดียวพอ นั่นแหละ
เดี๋ยวก็นอนนะ เดี๋ยวก็นอน
มันเป็นการสไนด์เมื่อกี้หาตัวไม่เจอเฉย
โอเค
พี่ดูผมนะพี่จับตาดูผมไว้นะพี่เดี๋ยวผมขอปั๊มยาแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวจะทุบอีกรอบเลย
โอเคพี่เดี๋ยวผมโชว์เลยตาเนี้ย
โอเคโอเค
เดี๋ยว
เอาคูณหกไหม
ไปครับคุณของผมนี่นะ
เหยียดเคโคตรแม่น
หาตัวมันกัน
LED นะครับจังหวะนี้ ระบบแบบดิจิตอล กระแส LED
อ้าวมีตัวมันช้าโอ้ ก็แม่งเด็กก็เบอร์
ล่วงครับล่วงสอง
เฮ้ยไหนอะ
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย ใต้เดินเต็มเลยพี่
นึกว่าหนังอินเดีย
ข้างหลัง
แตกหมดตี้
ข้างหลังยิงมาพี่
สโมกไม่มี
ในเมือง
ปล่อยมัน ไม่มีควันอ่ะขอสมองหน่อยดิ
ผมก็ไม่มีพี่
แตกว่าแล้ว
ร้อยเลย
โดนระเบิด
Triple kill
หมดแผง
โอ้โหคงแบบโอ้โหสามตัว
โอ้ไม่ได้ ยังไม่ได้โชว์เลยว่ะพี่เมื่อถือมา ไม่ได้โชว์แล้ว
ไม่ใช่ว่าพอเราตายพร้อมกันสามคนอีก